สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูปางเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูปางจะพานักเรียนมาอ่านออกเสียงบทที่ห้าเรื่อง ทำดี อย่าหวั่นไหวกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลัน เป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่ กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ ผู้ใหญ่ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวไว ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับ ค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อไม้ เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้ามาไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ้มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู อ่านเสริม ไตร่ตรองก่อนเชื่อ ทุกคนมักมีสิ่งที่หวัง สิ่งที่พึงปรารถนา ถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งใดแล้ว พยายามปฏิบัติให้ถูกทิศ ถูกทาง ก็อาจสมปรารถนาได้ ขณะเดินทางไปสู่จุดหมาย สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญคือความเชื่อ ซึ่งเปรียบเหมือนหางเสือเรือ เปรียบเหมือนพวงมาลัยรถ ถ้ามีความเชื่อในทางที่ผิด ก็อาจเดินทางผิดทิศ ถ้าเดินเบนไปทางขวา หรือเบี่ยงไปทางซ้าย ก็ทำให้เหน็ดเหนื่อย เสียเวลา หรือบางทีต้องสูญเสียสิ่งที่หวัง ดังนิทานคติธรรมเรื่อง พราหมณ์ผู้หนึ่งซื้อแพะมา แล้วแบกขึ้นบ่าเพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางมีนักเลงสามคนอยากได้แพะ จึงออกอุบายให้แต่ละคนแยกกันเดินสวนทางกับพราหมณ์ แล้วพูดให้พราหมณ์ไขว้เขวว่าสัตว์ที่แบกมานั้นเป็นสุนัข ในที่สุดพราหมณ์ก็ทิ้งแพะทำให้นักเลงทั้งสามได้แพะไป ถ้าเราจะเชื่อสิ่งใดควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจถึงจุดหมายช้ากว่าที่ควร หรืออาจสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวัง เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะ ด่ากลหมายถึง มุ่งแต่ด่า คำว่ากลเป็นคำโบราณ แปลว่า ตั้งหน้า หรือ มุ่ง ตำนานหมายถึง เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา หรือบทหนึ่งหนึ่งของพระพุทธมนต์ในคำว่าเจ็ดตำนาน พง แปลว่า ป่า ลำเนา แปลว่า แนว หรือแปลว่าแถว แปลว่าแถบ หรือแปลว่าถิ่นนั่นเองค่ะ ลูกยา แปลว่า ลูก ส่วนคำว่า ยา ใช้ประกอบคำ เช่นคำว่าพี่ น้อง ลูก เป็นพี่ยา น้องยา หรือลูกยา วันทา แปลว่า ไหว้ หรือแสดงอาการเคารพ อเวจี คือ ชื่อนรกขุมหนึ่ง สึก เป็นภาษาปากมาจากคำว่า ลาสิกขา แปลว่า ลาจากการเป็นพระ จบไปแล้วนะคะกับการอ่านออกเสียงบทเรียนบทที่ห้า เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว สุดท้ายนักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านบทที่ห้ากันด้วยนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกทักษะกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปางขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ